สวัสดีค่ะวันนี้น้องชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้เจด้าก็หิวมากรู้สึกหิวมากตอนดึกๆแบบนี้ยิ่งดึกมันก็ยิ่งหิวใช่ป่ะแล้วทีนี้เจด้าก็เลยเออไปทำ ไม่ใช่กะเพราหมูเป็นผัดหมูใส่อะไรโมโม่ซั่วๆเพราะเจด้าเป็นคนที่แบบ create เออเอออาหารได้แบบเออ โมซัวนะคะ เพราะว่า มันมีอะไรก็ใส่ไปนะคะ <laughs> กินได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เจด้าทำเป็นผัดนะคะ ผัดผัดนะผัดนะยำผัดนะจ๊ะไม่ใช่ต้มเป็นบ้าแล้วเริ่มสลวนแล้วผัดนะไม่ใช่ต้มเพราะว่า เจด้าชอบแบบน้ำเยอะๆนะคะ เป็นผัดผัดหมูใส่ถั่วใส่เอ่อหัวหอมหอมหัวใหญ่ <laughs> หัวหอมหัวใหญ่แล้วก็ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่พริกประมาณสิบกว่าเม็ดนะคะ เพราะว่าเจด้าเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดแต่ว่ามัน มันก็ไม่เผ็ดเพราะว่าพริกมันไม่เผ็ดนะคะ ประมาณสิบเกือบสิบมาอะไรสิบกว่าเม็ดนะคะ แล้วก็กระเทียมอีกเยอะแยะนะคะ ไม่กินสักทีค่ะจะหนึ่งนาทีแล้ว อันนี้นะคะ นี่ตักอันนี้มา จิกมาแล้วก็ เป่านิดนึง อืม อร่อย ออกรสหวานนิดนึงเพราะว่าจะได้เป็นคนที่กินหวาน อืม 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 น้ำกระเด็น จ้าว่ามา กินเผื่อเอามาเผื่อพี่ด้วยนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวก็ไม่หมดเหมือนกันนะคะ ตอนดึกๆอืม อืม อืม อร่อยทำเอง ไม่ต้องไปยุ่งยากกับใครนะฮะ วางไว้นี่แล้วกันแล้วมองเห็นเห็น ของไฟมาไฟก็ นี่นี่
เดี๋ยวกินน้ำเนี้ยพอแหละเท่าไทย
บ้านนะ เป็นแย่ อืม
กูหลาดจ้ะ
แบบ อืม
หลาดเครื่องนึงไหนอยู่บ่
เอาข่าวไปนั่นกูกินมาหมด
มึงกินบ่ได้บ่
อืมนี่เอาเอาน้ำมากูทำไม อร่อยนะคะ
เดี๋ยวไปสองตอด
โอ้ยอีห่านี่เฮ็ดน้ำไปบ่กูอุตส่าห์เฮ็ดน้ำมาบอกลายอีผักอีพี่เผามึง
เดี๋ยวสอง
อีหาขั้วมึง เด็ดเด็ด อืม มันเหลือไปให้เจย่างนิดเดียว อืม อีปีหลอกมันเอาไปกินคนเดียว หาขั้วมึงมันเหลือให้เจด้านิดเดียวนะคะเจด้าก็จะเทลงไป รับรองอร่อยแน่ หิวมากเลย
ลองกินของเราไหม
เห็นแบบเบอร์เบอร์นะคะ
ดูที่เราเป็นไม่ดู
กินแบบสุดกระเพาะสุดติ่งนะคะ อร่อยแบบสุดติ่งมากเลย
ลองตกล่องเหรอ
อืม เล็บแบบเชิดมาก อร่อย
โอ้ยโชว์ซิกแพค ซิกแพคมา
ตอนแรก จะได้จะทำสปาเกตตี้กะเพราหมูและทีนี้ มัน
ไหนโชว์ซิกแพคหน่อย
ขี้เกียจทำแต่เส้นสปาเกตตี้อะลวกไว้แล้ว นะคะ
โชว์ร่างนี้บ้าง
แต่ว่าลืมไอ้ไม่ให้ลืมขี้เกียจทำ
ซิกแพคมาเร็ว
มันยุ่งยาก
โชว์ซิกแพคเร็ว
อืม
ซิกแพค
มีหมูแล้วก็มี มีผักนะคะโอ้อร่อย
โชว์ซิกแพคเร็ว โชว์ นี่โชว์ซิกแพค
ขั้นสุดท้ายค่ะ พริก พริกกับบะพริกกับพี่น้องค่ะ
เจอแอบถ่ายแล้วเดี๋ยวต้องซื้อแล้ว
มาค่ะมาค่ะ
ลงพื้นเนี่ย
เอากดบันไดเอาไหม ไหนๆก็กดไม่ได้แล้วกินให้หมดเลยค่ะ กินยังไม่หมดเลยเคี้ยวยังไม่หมด อืม หมดแล้วค่ะ